ฉันขอดื่มน้ำของคุณหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา ที่จะได้ดื่มน้ำของผม
อยู่ปีอะไร
ปีสองแล้วค่ะ
ไหนลองหมุนตัวให้ผมดูหน่อยสิ เลือกมาขวดหนึ่ง แน่ใจเหรอ ว่าเลือกขวดเนี้ย
ต้องเป็นผู้หญิง ที่ไม่ระวังผู้ชายอย่างผม
วันนี้เราจะแค่กินข้าวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะสำหรับพวกเขา ผมกำลังทำตัวเป็นคนดี
เอ้ยททำไมมันเยอะขนาดนี้อะคะ ฉันเอาแค่พันห้าก็พอค่ะ ฉันขาดอยู่แค่พันห้า ถ้าฉันมีเนี่ย ฉันจะรีบคืนคุณเลยนะคะ
อนาคตผมไม่เอาคืนแค่พันห้าหรอกนะ ผมเอาเยอะกว่านั้น
สำหรับผม นี่เป็นเงินที่สามารถ support เขาเรียนได้
ลองพูดมาสิ ทำไมถึงเอาแค่พันห้า
เพราะว่า
เพราะค่าครองชีพของนักศึกษา ราคาแพง
ไดหน้าแกเสร็จยังเนี่ยเพื่อนๆรอที่ร้านแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เออแล้วเราไม่ต้องรอไข่มุกหรอ
รอไปทำไมอ่ะเราไม่ได้ชวนมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ แกคิดว่ามันมีปัญญาจ่ายเหรอฉันไม่ชวนหรอก
ก็จริงอะ
เออฉันอาจไปเห็นมาว่าในห้องน้ำมันครีมอาบน้ำมันหมดแล้วนะมันผสมน้ำใช้ด้วยอะสงสัยไม่มีตังค์ซื้อ
จริงป่ะ ถึงว่าเวลาฉันเดินผ่านมันอะกลิ่นตัวมันเหม็นมากอะ
เออฉันได้ยินมาอีกว่าแม่มันขายหมูขายหมูน่าจะรวยเหมือนกันมั้ง
ไปกันเถอะเราไม่ทัน
พี่คะ อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
พันห้าถ้าชอบก็ลองดู
เขาจะรู้สึกด้อย เพราะใช้ชีวิตมาอย่างประหยัด
ถ้างั้น ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ มันแพงเกินค่ะ
โตก็โตละแค่เงินพันห้ายังไม่มีปัญญาจ่าย ไปตายซะไป
เมื่อกี้คุณพูดว่าไงนะ บอกว่าไม่มีเงินไปตายไปซะเหรอ คุณหมายความว่ายังไง
เอาถ้าไม่มีปัญญาจ่ายก็อย่ามาแตะสิแล้วคุณจะมาหงุดหงิดใส่ผมทำไมเนี่ย
ใครบอกว่าฉันไม่มีเงิน พันห้าใช่ไหม ฉันซื้อขอโทษฉันอยู่นี้เลย
ขอโทษครับเดี๋ยวผมใส่ถุงให้ครับ
คำดูถูกมันทำให้เขากล้าเผชิญหน้า และรู้ว่าศักดิ์ศรีสำคัญกว่าทุกอย่าง
เฮ้ยพวกแก อาจารย์บอกให้เก็บตังค์พวกแกคนละพันห้า
สุดท้าย
พันสี่เนี่ยเป็นค่าสอบส่วนอีกร้อยหนึ่งเป็นค่าห้องอ่ะ
เขาก็จะหาวิธีแก้ปัญหาทางการเงิน
จ่ายมาเลย ดีมาก
ฉันสแกนจ่ายนะ
ได้จ้า
นี่จ้ะ แม่คะ แม่เห็นข้อความที่หนูส่งไปให้หรือเปล่าอะ
ตายข้อความอะไรไม่เห็นเลยบล็อกไว้มามาจ่ายตังค์มาเลย
ไข่มุกตอนนี้ก็เหลือแค่แกคนเดียวแล้วนะจ่ายมาช่วยให้ความร่วมมือด้วย
แม่คะ หนูขอเพิ่มพันห้าได้ไหมอะมันไม่พอค่าครองชีพหนูจริงอะ
แกฟังแม่นะ ลูกสาวของป้าข้างบ้านออกไปหางานเสริมทำค่าเทอมก็จ่ายเอง แถมยังส่งตังกลับมาให้คนที่บ้านใช้อีก แกทำไมไม่เป็นแบบเขาล่ะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย โอ๊ยไพ่รอบนี้เน่ามากเลยอะหาวิธีเองเลยนะ
แม่
ไข่มุก นี่อย่าบอกนะว่าแค่พันห้าแกก็ไม่มีอ่ะ
นี่กิ๊กอย่าไปกดดันไข่มุกเขาเลย ฉันก็บอกแล้วว่ามันไม่มีปัญญาจ่าย
ไดน่าแกก็จ่ายให้ไข่มุกเพื่อนรักหน่อยสิ
เรื่องอะไรฉันจะต้องจ่ายด้วย
เอาก็ถือว่าทำบุญ ให้พวกคนจนไง
ก็ได้ ถือว่าเป็นเศษตังค์ฉันก็แล้วกัน
พันห้าไม่เสียตังค์แกหรอก
ฉันไม่ต้องการหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงเนี่ย ฉันเอามาจ่ายให้แล้วกัน
เอาไปเถอะนะไม่ต้องคืนหรอก ต่อไปเนี้ย ถ้าคุณไม่มีตังค์อ่ะก็มาขอผมได้นะ แต่ผมขอแค่อย่างเดียว ต้องมาขอผมคนเดียวเท่านั้น ห้ามไปขอคนอื่น โอเคไหม กระเป๋าใบเนี้ย ผมให้คุณนะ เอาไว้เถอะ อย่าปล่อยให้คนอื่นมาดูถูกคุณได้นะ
ทำไมคุณถึงดีกับฉันขนาดนี้อะคะ
เพราะผมรู้ดี ถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูลูกสาว เขาจะไว้ใจคนนอกมากกว่า กินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมบอกคุณ
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะตอบแทนคุณยังไงดีอะค่ะ
ตอบแทนเหรอ
อ่ะ นี่เป็นค่าสอบที่ฉันค้างไว้ ฉันไม่ติดแล้วนะ ส่วนห้าร้อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นค่าห้องล่วงหน้าก็แล้วกัน
และหลังจากที่คนมีเงินกระทันหัน คนก็จะใช้เงินแก้ปัญหา
แกมันเอาเงินมาจากไหนอะ
นั่นน่ะสิ แค่คืนเดียวเองทำไมมีตังค์เยอะจังเลยอะ
เธอเริ่มขอตังค์กับผมเยอะขึ้นเรื่อยๆ
สามตัวนี้เนี่ย ฉันเอาหมดเลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมมาใส่ถุงให้ครับ
นอกจากสามตัวนี้เนี่ย ทั้งร้านฉันขอลองก่อนนะ แล้วฉันจะซื้อหมดเลย
มันพิสูจน์ว่า เธอติดมัน และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ไดแกเห็นตังในกระเป๋าอีไข่มุกปะทำไมตังมันเยอะจังเลยอะ
เออ นั่นสิ มันเอามาจากไหนอะ
พวกแก ฉันกลับมาแล้ว ฉันซื้อของมาฝากพวกแกด้วยนะ อ่ะ นี่ กิ๊กฉันให้ นี่ของแกไดน่า แกลองเปิดดูสิ
ไข่มุก ทำไมช่วงนี้แกซื้อแต่ของแพงๆอ่ะ แกเอาตังค์มาจากไหนหรอ ถูกรางวัลที่หนึ่งหรอ
ก็ ไม่นะ
อ่ะหรือว่าแกมีเสียเลี้ยงเหรอ
เปล่าหรอก พอดีว่าฉันกำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้แล้วอะแฟนฉันเนี่ยนะเขาอายุเยอะกว่าฉันแค่ไม่กี่ปีเอง เขาทั้งหล่อทั้งรวยมากๆเลยแหละ
ไข่มุก ผู้ชาย perfect แบบนั้นอะไม่มีหรอกนะ ถ้ามีเนี่ย ส่วนมากก็น่าจะมีครอบครัวแล้ว
ไม่มีหรอกมั้ง
ฮะ มั้งเหรอ
ก็ไม่มีหรอกไง
ไข่มุก ถ้าเกิดเขามีครอบครัวแล้วจริงๆอะเงินที่แกใช้อยู่ตอนเนี้ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินร่วมกันสามีภรรยาเขานะ แบบเนี้ยเขาฟ้องแกคืนได้เลยนะ
อืมไดน่า ไข่มุกก็ไม่ทำแบบนั้นหรอก ไข่มุกทั้งสวยทั้งฉลาด จะไปชอบผู้ชายที่มีแฟนแล้วได้ไงเล่า
มีแฟนแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แกก็ไม่มีลูกชายให้เขาสักคนสิ นี่ถ้าเขาหย่ากันนะ ทรัพย์สินทุกอย่างก็จะตกเป็นของแกเลย ไข่มุก แกไม่พาพวกเราสองคนไปเจอบ้างอะ
เพราะตั๋วอาหารระยะยาว มันหายาก เธอจึงไม่อยากเสียมันไป
ถ้าเกิดว่าฉันมีลูกชายให้คุณเนี่ย คุณจะมีความสุขไหมคะ
มีสิ
แล้วคุณจะขอฉันแต่งงานหรือเปล่า
ขอสิ
ดีใจไหม
ดีใจสิ แต่มันจะดีกว่านี้นะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ ไหนๆคุณก็ท้องแล้ว งั้นคุณพักการเรียนก่อนไหม หลังจากนั้นเราก็
จากนั้นคุณก็จะขอฉันแต่งงานใช่ไหมคะ
เธอข้ามเส้นเกินไปแล้ว อะไรนะ
ฉันบอกว่าจากนั้นคุณก็จะขอฉันแต่งงาน เพราะว่าฉันไปยื่นหยุดการเรียนแล้วค่ะ แล้วอีกเก้าเดือนเนี่ย ลูกของเราก็จะเกิดออกมาแล้วค่ะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
ผมบอกว่าไม่ได้
ทำไมอะฉันอยากอยู่กับคุณจริงๆนะ ฉันรักคุณนะคุณไฟ
ลูกเกิดออกมาได้ แต่ผมไม่สามารถแต่งงานกับคุณได้หรอกนะ
ทำไมอะ
ไม่งั้นก็ทำเหมือนเดิม ก่อนที่คุณจะคลอดอ่ะ ผมจะให้ค่าครองชีพคุณทุกเดือน หรือถ้าคุณไม่พอใจอ่ะ ผมมีหนึ่งทางเลือกให้คุณ ไปเอาเด็กออกซะ แล้วหลังจากนั้นเราก็อย่าติดต่อกันอีก คุณตัดสินใจเองได้เลยนะ
คุณมีเมียอยู่แล้วใช่ไหม
ฉันขอเตือนนะ อย่าคิดทำอะไรที่ไม่ดี
คุณคือคุณตั๊กใช่ไหมคะ
กี่เดือนแล้วล่ะ
สองเดือนแล้วค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเอาออกหรือว่าคลอดออกมาเนี่ย ฉันเคารพทางเลือกของคุณ แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะที่คุณจะมาคุยกับฉัน
ฉันจะคลอดออกมาแน่นอน เพราะว่าฉันทั้งสวยทั้งอายุน้อยกว่าคุณ ยังไงเขาก็เลือกฉันแน่นอนอยู่แล้ว
แต่เธอไม่ใช่คนแรก แล้วก็คงจะไม่ใช่คนสุดท้าย ที่เขาจะทำแบบนี้
แกไม่มียางอายเลยหรือไงฮะ ไม่มีปัญญาหาเงินถึงกับต้องไปขายตัวเลยเหรอไม่รักตัวเองเลยหรือไง
แม่ให้เงินฉันเดือนละห้าพัน ฉันจะกินแต่ละมื้อเนี่ยฉันยังไม่กล้ากินเกินห้าสิบบาทเลย ฉันต้องจ่ายค่าห้องจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าสอบอีก พอฉันไม่มีเงิน คนก็มาดูถูกฉัน ฉันถึงต้องพยายามใช้ชีวิตตัวคนเดียวแบบไร้ศักดิ์ศรีแบบนี้ไงแม่ แล้วแม่จะให้ฉันรักตัวเองอะไรอีกอะ
แล้วที่ผ่านมาฉันไม่ทำเพื่อแกหรือไง
ทำเพื่อฉันเหรอ แม่รู้บ้างปะ ว่าการเรียนเนี่ยมันต้องใช้เงินมากแค่ไหนอะ ฉันต้องทำงานหนักหาเงิน จริงๆแล้วเนี่ยแม่สามารถให้ฉันได้มากกว่านี้อีกนะ แต่แม่ก็เอาเงินทั้งหมดมาเรียนให้นี่ไง
นี่ไข่มุกเกิดมาจนเนี่ยนะมันก็ต้องทนลำบากก่อนสิลำบากก่อนแล้วถึงสบายเข้าใจไหม
แล้วทำไมเพื่อนแต่ละคนอะไม่เห็นมีใครต้องลำบากแบบนี้เลยอะ ฉันก็แค่อยากเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไปเรียนแค่นั้นเองอะแล้วฉันผิดอะไรอะแม่
ฉันขอดื่มน้ำของคุณได้ไหมคะ
อยู่ปีไหนเหรอ
ปีหนึ่งค่ะ
ขึ้นรถมาสิ เกิดอะไรขึ้นที่มหาลัยของเธอเหรอ ทำไมเสียงรถพยาบาลดังมากเลย
ดูเหมือนว่าจะมีพี่ปีสองที่ตั้งครรภ์แล้วก็ กระโดดตึกลงมาค่ะ
อ๋อเหรอ เลือกมาขวดนึง แล้วก็ขึ้นรถมาสิ
หนูบอกว่าหนูเข้าใจแล้วไง
ขอบใจนะคนสวย
นี่นายเอามานี่นะ เฮ้ย
นี่แกเป็นใครอ่ะฮะ แล้วลูกสาวของฉันไปไหน
เออ คือผมเป็น
นี่แกขโมยมือถือลูกสาวฉันไปเหรอ
ไม่ใช่นะครับ
แกเสร็จฉันแน่เลยฉันแคปหน้าจอของแกไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณคือคุณกำลังเข้าใจผิดนะครับผมแค่ หายแล้วไง